เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตามเรามาเพื่อน ทุกคนหมดหน้าที่แล้ว เข้าพักได้
เพคะ
รับได้เก้า
ฝากลูกแล้วด้วย โชคดี
สิงหานุวัฒน์
เสร็จแม่
ถ้าหากว่าลูกอยากจะเอาชนะนรังสรรค์ก็ไปฝากเนื้อฝากตัวกับราชครูสิลูก
เจ้าค่ะ ได้คุณเจ้าค่ะ
เราฝากด้วยนะ
เราชื่อสิงหานุวัฒน์นะราชครูไม่มีโอกาสจะไปหาท่านถึงเรือเลยข้าลาก่อน
ทุกคนหารู้ไหมว่าบุคคลคนนี้คือราชบุตรกระดอน
ตอนนี้ข้าพระดอน ได้เข้ามาในวังหลวงศรีโลโลแล้วอีกไม่นาน เราจะต้องรู้ความจริงให้ได้ ว่าไอ้กฤษดา มันก่อเรื่องอะไรกันแน่
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป ตอนนี้ราชบุตรกระดอนเข้ามาอยู่ภายในพื้นแผ่นดินของสินุโล
ราชครูรัติการฝีไม้ลายมือเก่งมาก จะไปขอคำปรึกษาราชครูสักหน่อย
ราชบุตรณรังสรรค์ชื่นชอบในด้านฝีมือ มาแล้วครับสิงหานุวัฒน์ตามมาติดๆเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับมายาพิศวง คืนนี้เราแสดงกันจบเรื่อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
นันทยามีลูกกับไอ้กฤษดา นี่แหละที่เธอบอกว่าเธอรักฉัน แต่เธอกลับตอบแทนความรักฉัน ด้วยการที่เธอมีลูกกับกฤษดาอย่างนั้นเลย
ราชครู
องค์ราชบุตร ถวายบังคมพระยาค่ะเชิญประทับก่อนพระยาค่ะ
ข้าต้องขอโทษราชครูด้วยนะ ที่มารบกวนในยามนี้ แต่ว่าศิษย์น่ะใจร้อน ราชครูฝีไม้ลายมือดีปะดาบกับศิษย์นะไม่กี่นาทีไม่กี่เพลงดาบก็เอาชนะศิษย์ได้แล้ว ศิษย์ก็อยากจะรู้ว่า จุดอ่อนของศิษย์น่ะอยู่ตรงไหนแล้วทำยังไงศิษย์ถึงจะเก่งขึ้น
ขอเดชะพระยาค่ะองค์ราชบุตรนารังสรรค์ความจริงแล้วฝีมือเพลงดาบเพลงทวนของราชบุตร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วล่ะพระยาค่ะ แต่คนเราต่อให้ฝึกฝนเป็นร้อยครั้งพันครั้ง แต่ขาดไปด้วยประสบการณ์ มันก็ยากที่จะเป็นหนึ่งได้ดูอย่างกระหม่อมชั้นรัติการ อายุเยอะขนาดนี้แล้ว แต่กระหม่อมฉันก็มากไปด้วยประสบการณ์เพียงครั้งแรกที่ได้ปะหน้าองค์ราชบุตรกระหม่อมฉันก็รับรู้ได้ ว่าองค์ราชบุตรน่ะ เป็นคนเจ้าชู้และก็มีจุดอ่อนอยู่ที่ขาพับด้านซ้ายนะพี่ยะค่ะ
ทำไม ศิษย์มาถามเรื่องฝีมือเพลงดาบ
พะยะค่ะ
ไอ้นิสัยเจ้าชู้นะศิษย์ไม่มีหรอก
เพียงแค่ปะหน้ากระหม่อมฉันก็รู้ได้เลยพะยะค่ะองค์ราชบุตร
จุดอ่อนของศิษย์อยู่ตรงไหนเหรอ
อยู่ที่ขาพับด้านซ้ายพะยะค่ะ
นั่นแหละที่ศิษย์อยากจะรู้แต่ว่า ศิษย์นะอยากจะขอคำสัญญาจากราชครูสักหน่อยหนึ่งคือว่า ความลับนี้ขอให้รู้ระหว่างเรา ห้ามรู้โดยเฉพาะสิงหานุวัฒน์นี่ห้ามรู้เด็ดขาดเลย
พะยะค่ะองค์ราชบุตร ความลับของศิษย์ก็เหมือนกับความลับของครู กระหม่อมฉันจะไม่นำความลับเรื่องนี้ไปบอกให้ใครรู้เลยพะยะค่ะ
ขอบใจมากนะ
และอย่าเที่ยวไปสัญญากับใครไปเรื่อยเปื่อยนะพะยะค่ะ
ศิษย์เอาพัดลมมาฝากด้วย จะได้เย็นๆนะ
ขอบใจพะยะค่ะ
ศิษย์ไปก่อนนะ แหมน่ารักจริงๆ
ร้อนไหมพะยะค่ะร้อนไหม
โอ้ไม่ร้อนจ้ะ
อ๋อ
ไปก่อนนะ
พะยะค่ะ หายร้อนไหมพะยะค่ะ
ร้ายกาจไหม
มาแล้วครับตามมาติดๆเลย
ราชครู ราชครูรัติการ
การรังสรรค์ องค์ราชบุตร ถวายบังคมพะยะค่ะ
โอ้ยไม่เอาสิไม่เอาไม่นะไม่เอาอย่าทำแบบนี้นะมันจะเป็นบาปติดตัวข้า
ประทับก่อน
ถ้าเป็นครูข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ท่านไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรตามนั่งตามสบายนะราชครูนะ
ประทับก่อนพะยะค่ะ
ราชครู มาอยู่ที่เนี่ยสบายดีไหม
ก็ สบายดีพะยะค่ะ
ก็ดีแล้วนะเออ ที่ข้าพเจ้ามาในวันนี้เนี่ย จะไม่ขออ้อมค้อมเลยก็แล้วกัน ท่านราชครูก็น่าจะรู้ ว่าลูกเมียน้อยกับลูกเมียหลวงนี่ยังไม่ถูกกันเป็นเรื่องธรรมดา ข้าพเจ้าเป็นลูกเมียน้อยยังไม่พอ ต้องถูกลูกเมียหลวงยิ่งนรังสรรค์มันกลั่นแกล้งข้า ข้าแพ้มันทุกทางเลยอะ พระมารดาข้ากระโดนพระมารดามันกลั่นแกล้ง ข้าสู้มันไม่ได้ท่านราชครูข้าเสียใจข้าเสียใจจริงๆเลย
องค์ราชบุตร อย่าน้อยเนื้อต่ำใจไปเลยพะยะค่ะวันนี้เราแพ้ วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป เราอาจจะเป็นผู้ที่ชนะก็ได้นะพะยะค่ะองค์ราชบุตร
ไม่ ไม่นะไม่มีทางหรอกข้าจะชนะมันได้ยังไงฝีมือข้าก็สู้มันไม่ได้ท่านราชครู
คนเราทุกคนเนี่ย ต่างก็มีจุดอ่อนเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น การที่จะชนะองค์ราชบุตรนรังสรรค์ มันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่ง่ายหรอกพะยะค่ะ เพราะว่าจุดอ่อนของราชบุตรนรังสรรค์ อยู่ที่ขาพับด้านซ้าย
แล้ว ขาพับด้านซ้าย กลับมาทางซ้าย
รู้แล้วครับ
มึงเจอกูแน่
ไม่ลำไม่ลาเลย
ฉันตั้งใจให้ลูกชายเพราะไอ้กฤษดามันทั้งสองคนต้องมาฆ่าฟันกันเอง เพื่อแย่งชิงบัลลังก์ นี่ คือผลที่มึงได้ก่อไว้กฤษดา มึงเตรียมตัวรับกรรมได้ แต่จากที่เราสังเกตดู บัลลังก์หลวงที่กฤษดามาประทับ มันไม่ใช่บัลลังก์เก่าของเสด็จพ่อสมดิน เพราะอะไรกัน ทำไมกฤษดาจึงต้องสร้างปราสาทสร้างบัลลังก์ซ้อนบัลลังก์ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และบัลลังก์เก่าของเสด็จพ่อจะเป็นยังไงบ้าง เสด็จพ่อ
ตั้งแต่พระดอนเข้ามาภายในตีรุโล ยังไม่เคยไปที่ บัลลังก์หลังเก่าของพระบิดาทรงบดินทร์ ตอนนี้ พระองค์พระดอน จึงแอบแฝงกาย เข้ามาที่บัลลังก์หลังเก่า เพราะจากไปหลายปีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ส่วนทางด้านดวงวิญญาณของพระองค์ทรงบดินทร์ ยังไม่ไปเกิดเพราะความเป็นห่วง ราชบุตร พระดอนรู้ว่าราชบุตรยังลำบากมีคนปองร้าย
ที่นี่คือปราสาทร้างหลังเก่า ทำไมกฤษดาจึงปล่อยให้รกร้างเช่นนี้ นี่มันก่อเรื่องอะไรกันแน่กฤษดา ไอ้น้องชั่ว
พระดอน
เสด็จพ่อ
พระดอนลูกพ่อ
เสด็จพ่อสมดิน เสด็จพ่อ ถอยมาขอพระยาค่ะเสด็จพ่อ
พระดอน พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกินลูก
เสด็จพ่อ
พ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
เสด็จพ่อเป็นยังไงบ้าง มันเกิดอะไรขึ้นพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ไอ้กฤษดา ไอ้กฤษดามันฆ่าพ่อ
ไอ้กฤษดามันฆ่าเสด็จพ่อ
ไอ้กฤษดามันฆ่าพ่อ
ไอ้กฤษดา ไอ้น้องชั่ว
พระดอน
มึงทำแบบนี้ได้ยังไง
เจ้าสัญญากับพ่อได้ไหม
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าต้องแก้แค้นแทนพ่อให้ได้
พระยาค่ะ
เจ้าต้องฆ่าไอ้กฤษดาให้ได้
กระหม่อมฉันสัญญา
สัญญา
กระหม่อมฉันสัญญาพระยาค่ะ
สัญญากับพ่อ
เสด็จพ่อ กระหม่อมฉันสัญญาพระยาค่ะ
สัญญา
ดวงวิญญาณของพระองค์
สัญญากับพ่อ พาราดอน
เสด็จพ่อ กระหม่อมฉันจะฆ่ากฤษดาเพื่อแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อเองพี่ค่ะ
สัญญา สัญญานะลูก
ดวงวิญญาณพระองค์
พี่ค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าต้องสัญญา
ค่อยๆเรือนหายจากไป
สัญญากับพ่อ
หายจากไป
สัญญา
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ความฝันก็ไม่เจอ
สัญญา
กระหม่อมฉันสัญญา
ราชบุตรพระดอน
กระหม่อมฉันสัญญาพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อสมบัติ ดวงวิญญาณ ของทรงบดินทร์ ได้พ้นถิ่น จากจร พระบิดา ของพาราดอน ขอ ไหว้วอนที่พ่อ เสียดาย แต่บัลลังก์ ต้องมาพัง ทลาย ไอ้กฤษดา น้องชาย เป็นดาวร้าย ที่ชอบ ขนาดเป็นลูกในไส้ ยังฆ่าพ่อได้ ลงคอ เสด็จพ่อ ขอให้ดวงพระวิญญาณของเสด็จพ่อสมบัติ จงขึ้นไปสู่สวงสวรรค์นะพะยะค่ะ กระหม่อมฉันขอถวายสัตวาจาว่ากระหม่อมฉัน จะฆ่ากฤษดา แก้แค้น ให้กับเสด็จพ่อให้จงได้พะยะค่ะ เราพาราดอน จะต้องหาโอกาส บุกเข้าไปในตำหนักของนันทยา คงจะมีแต่นันทยาคนเดียวเท่านั้น ที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับเรานี้ได้รู้ได้ หลังจากที่ข้าพระดอน ได้รู้ความจริงจากนันทยาแล้ว ไอ้กฤษดา มึงต้องได้ตายไร้ที่ฝัง
ราชบุตรพระดอนอยากรู้ความจริงให้มากยิ่งกว่านี้ เขาต้องการพบกับนันทยา ดาราวดีมาพบกับ
ช้าก่อนแม่นาง
เจ้าดาวประจำเมือง
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากว่าเราจำไม่ผิด ท่านก็คือท่านดาวประจำเมืองใช่หรือเปล่า
โอ้จำชื่อเราได้ด้วย แสดงว่าก็สนใจเราอยู่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ตอนที่ประลองฝีมือน่ะ เราเห็นว่าท่านมองเราอยู่ ท่านน่ะมีธุระอะไรกับเราหรือเปล่า
เราจะบอกให้เลยนะเจ้าชื่อว่าอะไรนะ
ดาราวดีจ้ะ
ดาราวดี ถ้าตอนประลองฝีมือนะ ข้าไม่มัวแต่มองเจ้า สิงหานุวัฒน์สู้ข้าไม่ได้ด้วยนะ ทีนี้สายตาข้ามองเจ้าตลอดเลยข้าเลยแพ้เลย
ท่านมองเราแล้วท่านมีอะไรกับเราหรือเปล่า
เอ้า ก็ ถ้าเราสนใจใครสักคนหรือชอบใครสักคนเนี่ยเราก็ต้องมองเขาที่ข้ามองเจ้าอ่ะก็เพราะว่าข้าน่ะชอบเจ้า
เดี๋ยวก่อนนะท่านดาวประจำเมืองท่านคงยังไม่รู้ เราจะบอกให้ท่านรู้เอาไว้ จริงๆแล้วเราดาราวดีนะเป็นคนรักขององค์เจ้าพี่นรังสรรค์จ้ะ
มีแฟนแล้วเหรอ
เรามีแฟนแล้ว
ไม่เป็นไรเราไม่ติด เราไม่ติด
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า เราอยากจะได้เจ้า มาเป็นเมียเราไง
หยาบคายที่สุด
ดาราวดี
ทุเรศ
อย่าให้ต้องใช้กำลังเลยนะ ถ้าน้องมีรักผีแล้ววันนี้ไม่แคล้วเด็ดขาดจะใช้อำนาจกันนะวันนี้เราจะปั้มคนดีเด็ดเดียว Thank you
ถอยไปเดี๋ยวนี้นะ
ยอมเป็นชายโฉดคนชั่ว
ช่วยด้วย
พี่ตีช่วยรัวปลำเชียวอ๋อ
อย่านะ
เราวันนี้
เอา
ปล่อยนะ
เฮ้ยมาแล้วครับ เฮ้ย
เราไปก่อนหนีไปนะ
โอ้
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
มายุ่งเฮ้ย
ไม่ดังแล้วไม่ยังไม่ดังเลย
มึงกล้าดียังไงวะไอ้หมาต่างเมืองไล่ปั้มดาราวดีมา
ก็ ก็บอกฉันชอบดาราวดีพระเจ้าค่ะ
แต่นางเป็นแฟนกูไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพงเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนและรังสรรค์นะ
เฮ้ยแฟนใครก็ไม่สำคัญแต่มึงทำกิริยาไม่เหมาะสมไอ้หมาต่างเมืองเยี่ยงมึงต้องได้รับการสั่งสอน
พระองค์ท่าน ตอนประลองฝีมือกันของฉันมัวแต่มองดาราวดีแต่คราวนี้กระบอกฉันไม่ออมมือนะพระเจ้าค่ะ
ลองดู
เอา เฮ้ และแล้วเจ้าดาวประจำมือก็เสียท่า
เฮ้ยเดี๋ยว
จำไว้นะ ยามใดที่ส่องกระจก
เสียนุวัฒน์
แล้วมึง จะนึกถึงหน้ากู
จะทำอะไรพระเจ้าค่ะโอ๊ย โอ๊ย เสียนุวัฒน์ ขอดูเรื่องเรื่องนี้จะต้องถึงหูรู้ท่านกฤษณา
แล้วกูจะรอ การช่วยเหลือดาราวดีครั้งนี้ ต้องได้แต้มบ้าง ตามไปขอความรักดีกว่าดาราวดีจ๋าดาราวดี
อ้า ว ระหว่างทางที่ ดาราวดีหนีมา ก็ได้มาพบกับราชบุตรณ
หลบ
รัง
หลบ
สรรค์
อ้าว
เจ้าพี่
เจ้าไปไหนมา
เจ้าพี่เบคะ เมื่อสักครู่เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยเบคะ
เกิดเรื่องอะไร
ระหว่างทางหม่อมฉันดาราวดีได้เจอกับท่านดาวประจำเมืองและท่านดาวประจำเมืองก็ไล่ปลุกปล้ำหม่อมฉันเบคะ
ดาวประจำเมืองปั้มเจ้า
แต่ว่าหม่อมฉันเห็นเจ้าพี่สิงหานุวัฒน์มาช่วยเอาไว้นะเบคะ
เจ้าไปกับพี่
ค่ะ
จะไปไหนกันพระเจ้าเสด็จพี่
พี่กำลังจะไปหาเจ้าพอดีเลย
จะมาหากระหม่อมฉัน มาหาหม่อมเรื่องอะไรพระเจ้า
อ้าว ก็เจ้าช่วยคนรักของพี่ไงพี่ก็จะไปขอบคุณเจ้าไง
เฮ้ยเสด็จพี่ไม่เอานะกระหม่อมฉันเคยบอกไว้แล้วไง ว่าแฟนพี่ก็เหมือนกับแฟนน้องในเมื่อดาราวดีได้รับความเดือดร้อนกระหม่อมฉันก็ต้องให้ความช่วยเหลือเป็นเรื่องธรรมดาเอ๊แต่นานๆครั้งเนี่ยน้องจะทำความดี เสด็จพี่ไม่มีสิ่งดีๆตอบแทนให้กับเด็กดีเช่นกระหม่อมฉันเหรอพระเจ้าค่ะ
คนดีมาได้ของตอบแทนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
อันนี้ถูก
ว่าแต่เจ้าเธออยากได้อะไรเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนที่พี่หาให้เจ้าไม่ได้
สิ่งที่กระหม่อมฉันต้องการ มีเพียงสิ่งเดียวแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วนั่นก็คือตัวดาราวดีพุทธเจ้าค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลอ่ะสายหลุด <laughs> อะไรกันเสด็จพี่ ไหนบอกว่าให้น้องได้ไงอ๋อแต่ถ้าเสด็จพี่จะคืนคำกระหม่อมฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะพุทธเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ดาราวดีเขาเป็นคน เขาไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลา
อืม
เจ้ามาขอพี่ พี่ต้องถามความสมัครใจของเขาก่อน ถ้าเขายินยอมพร้อมใจจะไปกับเจ้าพี่ก็ตกลง
ได้พระเจ้า
ดาราวดี
เจ้าพี่เบคะ เจ้าพี่กำลังจะพูดอะไร ควรไตร่ตรองให้ดีก่อนนะเบคะ เจ้าพี่มองไม่ออกเหรอ ว่าสิ่งที่เจ้าพี่สิงหานุวัฒน์พูด มีอะไรแอบแฝงอยู่ แล้วอีกอย่าง หม่อมฉันดาราวดี เป็นคน ไม่ใช่สิ่งของ ที่จะยกให้ใครตามใจชอบก็ได้ หม่อมฉันเคยสัญญากับเจ้าพี่เอาไว้แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หัวใจของหม่อมฉันดาราวดี ก็จะมอบให้กับเจ้าพี่แต่เพียงผู้เดียว
ขอบใจนะ สิงหานุวัฒน์
พ่อ ไม่ต้องพูดนะ ได้ยินทั้งสองหูแล้ว รักกันมากใช่ไหม รักกันมากใช่ไหม กูไม่เอาก็ได้
เจ้าก็ขออย่างอื่นกับพี่สิ
ได้สิ งั้นมึง กับกู มาประลองกันอีกครั้ง การต่อสู้ในครั้งนี้ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายเดิมพัน ถ้ากูแพ้ กูจะไม่มากวนใจมึงเลย แต่ถ้ากลับกันกูเป็นผู้ชนะ กูขอเป็นดินเซนูโร
ว่าไง ได้
เจ้าพี่
พี่รับคำท้าจากเจ้าแต่จำไว้นะการประลองครั้งนี้ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายระหว่างเจ้ากับพี่
จะไม่มีครั้งต่อไปแน่นอนพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่เบคะอย่าเลยนะเบคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก เข้ามา
มึงระวังตัว
เข้ามา
สิงหานุวัฒน์เขารู้จุดอ่อน ของนางรังสรรค์
สิงหานุวัฒน์
โอ๊ย
เฮ้ย
เจ้าพี่ ไม่เป็นไรนะเบคะ
ล้มไม่เป็นท่าเลย ล้ม ล้มไม่เป็นท่าเลย มึงคงจะแปลกใจสินะว่าทำไมกูถึงเอาชนะมึงได้ <laughs> ไม่ต้องสงสัยหรอกเพราะกูรู้หมดแล้ว ว่าจุดอ่อนของมึงอยู่ที่ขาพับด้านซ้าย แล้วมึงจำใส่กระโหลกหนาๆของมึงเอาไว้นะ นับตั้งแต่วินิวินาทีนี้เป็นต้นไป มึง จะไม่มีวันชนะกูเลย ไอ้ ขี้แพ้
พี่สิงหานุวัฒน์
สะใจสะใจเว้ย
กูเกลียดมึง ไอ้สิงหานุวัฒน์
ไม่เป็นไรนะเบคะ
ทำให้พระองค์นางรังสรรค์นึกถึงราชครู
ต้องตกอยู่เป็นผู้แพ้ อาจารย์ แก่ๆมันยำ ตั้งหลายครั้ง สั่งยำมันไม่ น่าทำใจร้อน
ว่าแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมารพี่นักเรื่องสาร จงสู้ ใจพี่มนมอง น้องเห็นอยู่